กิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำวันนี้ดูบรรยากาศแล้วน่าจะตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขัน Thailand Open ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับสนามนี้ Riverdale อีกแล้วกับรุ่นที่ หก ของตีกอล์ฟกับลุงอ่ำครับวันนี้มีมา สาม ท่านด้วยกันแนะนำท่านแรกก่อนเลยดีกว่าครับพี่ป้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ่ำครับ
พี่ป้อสวัสดีครับพี่ป้อทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้
ธุรกิจส่วนตัวครับพี่อ่ำครับผมครับ
ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยบอกแล้วกันนะครับผม
ได้ครับวันนี้ก็ขอพี่อ่ำสักสามหลุมก่อนแล้วกัน
ยิน อ่า อันนี้ช่วยเหลือไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมมาถึงอีกท่านครับพี่นัทครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่นัททำอะไรอยู่ครับช่วงนี้กิจการ
อยากอยากจะว่างงานพี่
อยากจะว่างแสดงว่ายุ่งมาก
อยากจะว่างงาน ครับนาผมทำร้านอาหารครับทำมีร้านน้ำเต้าหู้ครับโปรโมทได้ไหม
ได้เลย
ร้านชื่อเถาชิ่วครับน้ำเต้าหู้
อยู่แถวไหนครับพี่นัท
อยู่มีห้าที่ครับตอนนี้มีเมืองทอง
ครับ
ประชาชื่น วังหิน สะพานใหม่
โอ้
แล้วก็
ที่
เดี๋ยวจะไปเปิดที่แถวบ้านพี่อะคลองสามป่ะ
อ่ะ
นั่นแหละ แถวนั้นเลยคลองสองคลองสาม
เอามา รีบเปิดเลย
ครับ
น้ำเต้าหู้นี่ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนกันนะครับผมมาถึงท่านสุดท้าย
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เล็ก
ครับผม
พี่เล็กสวัสดีครับผมพี่เล็กทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้ธุรกิจ
อ่าเป็นวิศวกรครับผมทำงานโรงงานเป็นหนุ่มโรงงานครับ
วิศวกร ทรงวิศวกรจะเป็นทรงแบบนี้นะครับมาเล่นที่สนามกอล์ฟ Riverdale มาก่อนไหมครับ
วันนี้วันแรกเลยครับพี่
โอ้ยครั้งแรกครั้งแรกของเล็กอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะจัดให้นุ่มๆเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราพร้อมกับเวลาที่จะออกรอบแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งพร้อมแล้ว
ผมนะครับ
ตีกอล์ฟกับลุงอ่ำครับผมพี่เล็กพี่นัทพี่ป้อโอเค
ขอบคุณครับ ครับ Enjoy enjoy the game
enjoy ครับ back tee กันนะครับหลุมนี้เพื่อเป็นบรรยากาศในการที่เรามาตามรอยโปรนะครับซึ่งโปรเนี่ยจะตีในจุดนี้ back tee ของที่สนามกอล์ฟ Riverdale เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันสองร้อย หลานะครับที่เขาแข่งกันไปเนี่ยพาร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผู้ที่ชนะก็คือน้องเด่นวิทย์เดวิดนะครับตีไปสี่วันยี่สิบสอง under เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามาดูวันเดียวเราจะตีกี่ under
ผมเล็งไว้ยี่สิบสอง over ครับ
เดี๋ยวเราสัมผัสกับแท่นทีของโปรกันสักหลุมหนึ่งก่อนนะฮะ เพราะก้นหน้าก็ติดก้นหลังก็ตามเดี๋ยวเราจะได้
วันนี้ใส่ ทีละเมตรกันหมดเลยเนี่ย
สบายๆกัน วันนี้ตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับแต่ถ้าอยากจะดื่มเนี่ยผมก็แนะนำนี่ครับ หมายถึงว่าดื่มดื่มทั่วไปแบบดื่มน้ำหวานน้ำอะไรเนี่ยพี่ป้อเลยนะครับ
รับรองครับเก๊กฮวยครับชื่นใจครับ
แต่ถ้าเกิดจะแบบสุขภาพหน่อยผมแนะนำพี่นัทเลยนะครับพวกน้ำเต้าหู้นะครับ
เต้าทองน้ำเต้าทอง
แต่ถ้าเกิดอยากจะคุยเยอะหน่อยก็พี่เล็กได้เลย โหดมากพี่ป้อ ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวนะครับที่ไม่ทำงานทำการนี่เล่นกอล์ฟอย่างเดียวป่ะครับคนนี้
ช่วงนี้ตกงานอยู่ครับ
ว้ายไม่น่าครบเลยคนนี้พอตกงานแล้วจะตีดี พี่เล็กครับผมเชิญครับ เยี่ยม ดีพี่เล็ก เต็มใบ เต็มใบ นี่ ในกลุ่มนี้นะ ถือได้ว่าตีดีกันทุกคนเลย ตอนแรกก็คิดว่าพวกพี่ๆ พี่ป้อ พี่เล็ก พี่นัทเนี่ยจะมีความกดดันกับแท่นทีหลังที่เป็นแท่นทีในการใช้การแข่งขัน ตีกันเชียร์ชะเลยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งดีรุ่นนี้ ดีเลย เบาดีลูก เบาดีลูก โอ้โห ไม่ถึง
โบกี้หล่อมาก
เยี่ยมมากพี่นัทสองพัดได้
คุณครับ
มันอยู่ที่พัดแรกพี่
ข้ามไปก่อนลูก
ทำไปทำแล้ว
ม้วนว่ะ
นี่
โอ้
พี่เล็กมาเว้ย
สวยครับ
โอ้โห
เยี่ยมพี่เล็กเสียงแน่นมาก
ซีรีส์ เอ็ม ครับตัวนี้เป็น เอ็ม สี่ ป่ะครับ เยี่ยมมากเลยพี่ลงแน่นมากเลยพี่นัท โอ้โห ที่สุดนะ บอลเฉย ถอยกลับมาอีก เข้าไป โอ้โห เข้าธง เข้าธง เข้าไหม โดน
สวยครับ
เยี่ยมโอ้โห พี่ป้อ
เติมด้วยเติมเบียร์เข้าไป
โอ้โห พี่ไปดีดอะไรของพี่มาเนี่ย
ไม่รู้ผมต้องดีดีเดี๋ยวผมจะตีดีอยู่เนี่ยผมเงียบๆแล้วตีไม่ดีมั้ย
โคตรดีดเลยอะ อ๋อปลายไม้กา
ผมว่า sense putt พี่นัทก็ดีมากนะ
นะ
คือถ้าสะนี่คือ sense putt ดีมากนะ
เยี่ยม เยี่ยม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 
คือคอ
โอ้ยไม่พอ
ว่ามันกระเด้งอะไรสักอย่างเมื่อกี้
ใช่ครับ ดี ดี ข้ามทรายไปไหมโอ้โหแต่โดนดีจังเลยอะ ดีมากเลยเนี่ย คุณดื่มอะไรมาเนี่ยคุณถึงตีได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ถูกกวนแล้วครับสายบันเทิงครับ เข้าไป เยี่ยม
โอ้โหพี่เล็กพัดดีว่ะพี่อ้ำเห็นหมดเลยอะว่ามีซ้ายทางขึ้น
โอ้โหไม่
เปิดเหรอ
ไม่อยู่
โอ้เสียงแน่น
กลางไปนิดนึง
ใช่
เฮ้ยโอ้โหจะดูลายพี่เล็ก
ดูดีเยี่ยมมากนะโอเค
เยี่ยมโอเคไปครับพี่ให้แล้ว
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
ดูเลย เยี่ยม
เยี่ยม
เดี๋ยวดิลูก
ได้แล้วครับ
อ้าวใครทำอะไรผมไว้
พี่อ้ำครับอันนี้ค่าน้ำผมที่แล้วครับโอ้โห
สอดสอดนะ
สุดว่ะ
อุ้ยยังไม่อยู่แล้วจ้า พี่นัทนะครับกำลังปราณีตมากกับการเล็งลายนะครับตั้งแต่แท่น
เล็งลายพัดเหรอครับ
แท่น tee off ไปถึงกรีนวันนี้เราเลือกเล่นที่ Island Green ในหลุม signature hole ของสนามกอล์ฟ Riverdale นะครับผมครั้งแรกของพี่เหรอครับ
ใช่ครับครั้งแรกแล้วก็ตีมาสามเดือนเนี่ยไม่มีเลยหลุมที่เป็นแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มาตีมาสามเดือนเนี่ย
ครับ
หัดเล่นกอล์ฟมาสามเดือนหรือว่า
น่าจะทรงพี่อ่ำนะผมเคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะแล้วก็เลิกไปเลิกไปยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ ไม่น่าละทรงดีมากตีดีมากเลย
ว่ามันมีทรง ตีดีมากตีไกลด้วยพี่อ่ำ
อ๋อต้องระวังนะครับถึงจะเป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้แต่ฝีไม้ลายมือนี่กอล์ฟโบราณครับ จับตัวได้แล้ว โอ้โหแน่นมากเลยร้อยยี่สิบห้าหลา
วินวัน
ร้อยยี่สิบห้าหลา
ล่อรวม
โอ้โห โดนแล้วโอ
หิวเลยหิว้เลย
ย
เยี่ยมว่ะ
เอาน่ะ พัดกันนะ
ผมขอวางหลังพี่อ่ำหลาหนึ่งไม่ตีได้ไหม
โอ้โหทำให้ได้อย่างที่พูดเลยอ่ะ
นี่ไงโอ้โหหนึ่งหลาแล้วพี่อ่ำ
ทำให้ได้อย่างที่พูดเลยอ่ะร้ายมากเลยคนเนี้ย
โอ้โห
โอ้
ขอไปวางนะครับยอมเลย
โอ้ร้ายมากเลยอ่ะ
ไม่อยากดูเลย
ดีเลยอ่ะเรียบร้อย
เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วโอ้ย
อันนี้อาจจะบีบหัวใจใครบ้างอันนี้ ต้องเรียนให้ทราบตามตรงเลยว่ามีคนประสงค์ร้ายกับเราก่อน
<laughs>
พี่อ่ำ จิตใจทำด้วยอะไร
ไป
จากป่ามาพา เก่งอ่ะ
โอ้โหน้อยไปแล้วพี่
กิฟแล้วพี่
อืม นะทันนะ
พี่เบียร์พี่เล็ก
นะ
ถึงเป็นลงถึงเป็นลงเบอร์ดี้เอ้ย
โอ้ยเมตตา
วันนี้ไม่มีดวงเลยว่ะ
มีเมตตา เอ้ยดูดิมันกระตุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดเนี่ยพี่
And when you dance, I'm in.
เข้าอื
เยี่ยมมาแล้วหัวหน้าทีม
ม นี
แค่นี้แหละโอ้โห
กอล์ฟมันก็แค่นี้แหละกอล์ฟโอ้โหไกลชิบหายลูกนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหกวนนี้สุดๆเลยครับตีแท่นทีหลังแท่นทีกับที่ใช้การแข่งขัน Thailand Open ไม่มีบ่นสักคน เขาบอกมีถอยไปได้อีกไหมนี่ ไปไหนถอยไปไหนอะพี่ โอเคระดับธง
เยี่ยมพี่อ่ำ เยี่ยมมากพี่สวยมากอินโฮ
โอ้โหแทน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  แทนแทนแทน เข้าท่า
น้ำหนัก
เข้าท่า
น้ำหนักสวย
เยี่ยมโอ้โห
เยี่ยมเออหัวหน้าทีมมาแล้ว Perfect
สวยครับ perfect
Perfect
ครับ เยี่ยม
สวยครับ
ดี
เลยขอโทษทีนะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยพี่เล็กขอบคุณมากเลย
อุ้ยไม่เป็นไรพี่พ่อสนุกมาก
สนุกมากเลย
ครับผม
โอ้โห รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ สุดอีกรุ่นหนึ่งของผมนะครับ เพราะว่าวันนี้มาเล่นที่ Riverdale เนี่ย เราเล่นกันหมุดหลังแท่นทีเดียวกับโปรทุกหลุม ทุกคนตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่ และผลออกมาก็คือความสนุกที่ได้ไปครับผม ขอบคุณสนามกอล์ฟ Riverdale ที่ให้โอกาสดีๆ เรามานี่นะครับ ขอบคุณเลดแอนที่ให้เสื้อผ้าเราดีๆ ที่สวมใส่กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพาวนะครับ ผลิตภัณฑ์ มีคุณภาพของพี่อ้ำอธิชาตินะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าโอกาสต่อไปตีกอล์ฟกับลุงอ่ำเนี่ยจะมีที่ไหน แต่ขอบอกเลยว่าจะเป็นสนามกอล์ฟค่อนข้างพรีเมียมหน่อยนะครับ ราคาก็จะไปเล่นกอล์ฟกับลุงอ่ำก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึง แต่จะทำราคาให้ดีที่สุด ให้นักกอล์ฟได้มีโอกาสได้ไปเล่นกับลุงอ่ำนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้ที่ตีกอล์ฟกับลุงอ่ำรุ่นที่หก ไว้มีโอกาสต่อไปมากันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณครับ